หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ คุณสันพร
ค่ะ
เริ่มปรับมาตรการโควิด สิบเก้า นะครับ ล่าสุดโดยมีการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบนะครับ โดยประเทศไทยจะปรับมาตรการเดินทางเข้าประเทศอีกครั้ง
ค่ะ
ตามมติสบค โดยยกเลิกการกักตัวทุกรูปแบบ คนไทยก็ไม่ต้องลงทะเบียน
อืม
Thailand Pass
ค่ะ
มีการเปิดจุดผ่านแดนทางบกทุกจุดนะฮะ ภายในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ไทยก็จะมีการปรับมาตรการเดินทางเข้าประเทศโดยยกเลิกการกักตัวทุกรูปแบบสำหรับคนไทย
อืม
ไม่ต้องลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass ไม่ต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าไทย
ค่ะ
สำหรับคนไทยนะครับ
ค่ะ
แต่ชาวต่างชาติครับยังต้องลงทะเบียนในระบบ Thailand Pass แต่ว่าขั้นตอนก็จะสะดวกและง่ายนะครับ
อืม
โดยผู้ที่ได้รับวัคซีนครบตามข้อกำหนดให้แนบหลักฐานการรับวัคซีนและประกันสุขภาพ
ค่ะ
ทำประกันมาให้เรียบร้อยวงเงินขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
อย่างกรณีถ้าต่างชาติไม่ได้รับวัคซีนหรือว่าได้ไม่ครบเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องมีการแนบหลักฐานการตรวจโควิด สิบเก้าที่ออกภายใน
อืม
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเดินทาง
ค่ะ
ส่วนจุดผ่านแดนทางบกทุกจุดนะฮะจะมีการเปิดภายในวันที่
ค่ะ
หนึ่ง มิถุนายนนี้เช่นเดียวกัน มาตรการก็คือว่าสำหรับคนไทยย้ำกันว่าจะเข้าประเทศไทยเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ต้องลงทะเบียนผ่านระบบ Thailand Pass
ค่ะ
ไม่ต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนเข้าประเทศ
อืม
ต่างชาติลงทะเบียนระบบ Thailand Pass
ค่ะ
ได้รับวัคซีนตามข้อกำหนดให้แนบหลักฐานวัคซีนพร้อมกับเอกสารประกันสุขภาพวงเงินขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนหรือว่ารับไม่ครบต้องมีผลตรวจภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ค่ะ
ตรวจเป็น เอ ที เค ก็ได้หรือว่า
อืม
อาร์ ที พี ซี อาร์ ก็ได้นะครับ
ค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ครับ สบคมีการปรับมาตรการเดินทางเข้าประเทศตามสถานการณ์
อื
ก็คงจำได้ว่ามีการยกเลิก
ม ค่ะ
Test and Go
ใช
ทำให้สถิติผู้เดินทางเข้าประเทศเมื่อเดือนพฤษภาคมปี
่
หกห้า เฉลี่ยถึงวันละ สองหมื่น คนนะครับ
อืมค่ะ
อ่า ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าในช่วงโลซีซั่นตั้งแต่พฤษภาคมถึงกันยายน
ค่ะ
จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาไทยไม่น้อยกว่า ห้าแสน คนต่อเดือน
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่มาจากตลาดระยะใกล้ ส่วนช่วงไฮซีซั่น
ค่ะ
ปลายปีนะฮะ
ค่ะ
ตุลาคมถึงธันวาคม
ค่ะ
จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่า หนึ่ง ล้านคนต่อเดือน
ค่ะ
เพิ่มตลาดระยะไกลทั้งยุโรปและสหรัฐ แล้วก็หวังจะเห็นนักท่องเที่ยวจีนด้วยครับ
ค่ะ
ที่เริ่มกลับมาไทยปลายปีนี้ต่อไปถึงเทศกาลตรุษจีนปีหน้า
ค่ะ
แน่นอนถ้าเกิดว่าไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะส่งผลให้ตลอดปี หกห้า มีโอกาสสูงเลยนะครับ ที่นักท่องเที่ยวจะมาไทย เจ็ดถึงสิบ ล้านคน
ค่ะ
สร้างรายได้รวม หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท หรือคิดเป็นการฟื้นตัว
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกสอง ก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า เลย
ค่ะ
วันนี้เราก็จะเห็นว่าตามสถานที่ท่องเที่ยวในกทมเวลาเราไป
ค่ะ
ท่องเที่ยวหรือว่าผ่านไปเนี่ยจะเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวแล้ว
ใช่
ทั้งวัดนะฮะทั้งร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าห้างสรรพสินค้า
ใช่
มีฝรั่งมีชาวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวกัน
เริ่มเดิน
เออ เริ่มเห็นหนาตามากยิ่งขึ้นนะ
ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ สถานการณ์ที่
ครับ
ดีนะ ที่
อืม
เม็ดเงินอะไรมันก็น่าจะเริ่มที่จะเข้ามาในประเทศ เศรษฐกิจอะไรก็เริ่มที่จะฟื้นฟูแล้วนะคะ